นอนมากก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็ปวดหัวแล้วก็นอนสวัสดีครับพบกับผมเอเล่คนสกลนครอีกเช่นเดิมเช่นเคยมื้อนี้ก็วันหยุดวันอาทิตย์ก็ว่าสิพักผ่อนก็บ่ได้พักผ่อนปานใดพี่น้องเพราะว่าไปเฮ็ดโอลงปุ๋ยจะขอกจะข้าวก่อนก็สิช่วงบ่ายๆก็จังสิกลับมา นี่บรรยากาศรอบเฮือนก็คือเก่าบ่มีหยังหลายถ่ายแต่รอบเฮือนนี่ล่ะ นี่นี่นี่ เพราะว่ามื้อนี้ฮ้อนแดดอีหลีเด้ มื้อนี้มื้อวานนี่ก็บุญบ้านพังโคนจังหวัดสกลนครแห่บั้งไฟพี่น้องแต่ก็บ่ได้ไปนำเขาเจ้าดอก เพราะว่าไปเฮ็ดงานแต่ว่าปีหน้านี่คือสิบ่พลาดปีหน้านี่ปีหน้านี่ลางานเครื่องมือเลย ไปหาเต้นคือเขาเจ้าก่อนคือสิเป็นตะม่วนดีพี่น้องเอาเดี๋ยวบัดนี้พาย่างเบิ่งยายอีดก่อนว่าเราเฮ็ดอีหยังอยู่ เอาบัดนี้ยายอีดเอาอีกแล้ว ยามใดก็นั่งเล่นแต่โทรศัพท์อีกแล้ว
เบิ่งโทรศัพท์
จะได้หยังกิน
แกงเขียวหวาน
แกงเขียวหวาน กับหยัง
ข้าวปุ้น
โอ้แกงเขียวหวานข้าวปุ้นบุญบ้านอื่นแต่ว่าเฮ็ดแกงเขียวหวานข้าวปุ้นกินบ้านเจ้าของอุ้ยสุดยอดอีหลีว่ายายอีดนี่วะ เราก็เล่นจังซี่ได้โทรศัพท์จังซี่ล่ะเบิดมื้อเบิดเว้น แล้วก็นอนนอนมาก็กินข้าวกินข้าวแล้วก็ปวดหัวแล้วก็นอนอยู่นี่ล่ะเบิดมื้อเบิดเว้นยายอีดนั่นอุ้ยข้อยละงึดกับเราหลาย
กินข้าว
เนี่ยเนาะสบายแล้วเราสบายแล้ว
กินข้าวแล้วก็เมื่อย
กินข้าวแล้วก็เมื่อยเมื่อยแล้วก็นอนแล้วว่า สบายแล้วเรานอนอย่างเดียว เงินข่อยหาให้ใช้ ให้ใช้เดือนละจักประมาณอัน ประมาณจัก พันพันหนึ่งก็พอเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องให้ใช้หลายดอกเราอยู่เฮือนซื่อๆ <laughs> โอ้ยเว้าหยอกไปสละเด้อพี่น้องเด้อ ก็พอได้มีพอได้สอยอยู่ พอบ่ให้เราอดเราให้เราอยาก นี่ ย่างมาก็อ้อมเฮือนคือเก่าคอนเทนต์อ้อมเฮือนบ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องมีแต่อ้อมเฮือนนี่แหละ นี่บักนอกบักนาว อากาศรอบเฮือนเอเล่ก็ประมาณนี้เลยพี่น้อง ร่มรื่นเด้ ร่มรื่นมีต้นหมอกต้นไม้ปลูกต้นหมอกต้นไม้เต็มเบิดพุ่นบ่ว่าสิข้างเทิงข้างใต้น่ะเต็มเบิดต้นหมอกต้นไม้ก็ได้ เดี๋ยวสิพาย่างไปเบิ่งก่อน ว่าแกงเขียวหวานแล้วเฮ็ดเป็นตาแซ่บบ่หรือจั่งใด แล้วพาพี่น้องย่างไปเบิ่ง นี่หลังจากย่างมาแล้วก็อุ้ยครัวบ่ต้องสืบฮกคือเก่าเพราะว่าเป็นครัวสไตล์บ้านๆอุ้ย แกงเขียวหวานเต็มหม้อโลด มันเป็นตาแซ่บแท้ละบาดนี้ กินกับข้าวปุ้นเด้เนาะผักหยังก็ครบแล้วเฮ็ดไว้ให้ เฮ้ยคักคักคักยายอีดเจ้านี่วะ นี่เซฟสากห้างคือกันละวะยายอีดก็ได้เซฟสากห้าง นี่ยายอีดหากับวังหันนี่เมื่อยอีกล่ะ
เดี๋ยวพัดลมแล้ว
เมื่อยอีกแล้วเอายัง พัดลมเอาไปใส่
แต่ข้างนอก
บอกเออเดี๋ยวจังน้อยข่อยเก่ารถข่อยออกแล้ว
เออมันก็บ่
โอ้ เมื่อยอีกสิเอาพัดหลอกพัดลมอีกแล้วบอกถ้าได้สุดพ่วมถ้าได้สุดฮอดคลิปอยู่พี่น้อง เมื่อยอีกล่ะยายอีด นี่ที่ประจำเราเราก็สิเอาพัดลมมาตั้งหม่องประมาณล้อรถข่อยสิเอารถออกให้เรา เราก็สินอนเล่นโทรศัพท์ เบิ่งโทรศัพท์โทรศัพท์ไปละเราสันใด พี่น้องบ้านนี้เอเล่คนสกลนครก็สิขอต่อขอตัวไปอันเฮ็ดงอกเฮ็ดงานจะข้าวเด้อเดี๋ยวช่วงแลงมาถ่ายคลิปยายอีดลงให้เบิ่งอีกว่าเราสิเฮ็ดหยังตอนแลงว่าเราสิได้หยังกินว่าสิได้ฝากท้องไว้นำเราบ่พี่น้องก็ขอบคุณหลายๆที่รับชมรับฟังขอบคุณหลายๆครับผม